สวัสดีครับคนดูที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำกิจกรรมที่ว่าเข้ามาใหม่นะครับการันตีว่าเสียเพชรเท่านู้นเท่านี้แล้วจะได้รับของรางวัลนะครับเป็นของรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับกิจกรรมแรกนะครับไฟแรงแดนเลโซนนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันจะมีของรางวัลตามนี้ครับเป็นชุดแล้วก็เพชรนะครับแต่ว่าที่พี่อยากได้ก็คืออาเคียวนะครับเพราะว่าเปิดเปิดสามสิบครั้งเพื่อรับเคียวนะครับไปดูกันเลยครับไปเลย let's go กดครั้งแรกกันเลยนะครับห้าครั้งก่อนอ่ากดเลยครับดูซิเอฟเฟกต์จากการตาโอ้ยได้ชุดผู้หญิงไปชุดนึงก็โอเคครับกล่องโทเค็นอ่าเอาไปไว้ไปอัพ เอ เค มังกรนะครับโอ้โหใช่ไหมเออโอเคน่าจะใช่เนาะไปก็ถือว่าโอเคนะของรางวัลมันเปิดอีกยี่สิบห้าครั้งเพื่อรับเคียวไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับเปิดไปเรื่อยๆครับเป็นโอ้โหเซตเซตนี้พี่น่าจะได้แล้วนะครับพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรไปต่อเลยครับไปเลยครับเหลืออีกสิบห้าครั้งเนาะโอเคครับกล่อง skin ปืนโหพี่ว่ามันของรางวัลเนี่ยในเนี่ยมันให้ดีเหมือนกันนะพี่ว่ามันคุ้มมากเลยใครที่คิดว่าอยากจะเปิดอะมาเลยครับพี่ว่ามันคุ้มนะเปิดอีกสิบห้าครั้งไปต่อเลยครับเผื่อจะได้เพชรสักเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคครับก็ยังก็ยังดีนะพี่ว่าไปครับไปครับไปต่อไปต่อโอ้โหของรางวัลเนี่ยดูดิดีๆทั้งนั้นอ่ะโอ้โหเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ อย่างเงี้ยเอาไว้ไปอัพโอ้โหสุดยอดเลยครับโอเคห้าครั้งสุดท้ายนะครับดูที่ว่าจะได้อะไรเปิดไปเลยครับได้เคียวไปแล้วโอเคครับสำหรับกิจกรรมแรกพี่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยเปิดอีกห้าสิบ ห้าสิบครั้งเพื่อรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off โอ้โหอะไรเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเอาแค่นี้พอเนาะพี่ว่ามันก็คุ้มแล้วแหละโอเคครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อกิจกรรมต่อไปนะครับปาร์ตี้นักสะสมมันศาสตร์เดย์ลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับก็จะมีคันตนะเนาะคันตนะลายใหม่แล้วก็ของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะโอเคครับซึ่งเปิดห้าครั้งพิเศษเราก็จะได้รับรางวัลคันตนะไปเลยนะครับโอเคครับพี่จะเปิดไปเลยนะเอาง่ายๆหนึ่งครั้งพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปิดไปเลยครับไม่ต้องแจ้งระดับนี้แล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับต่อครับโอ้โหระเบิดพี่มีแล้วนะระเบิดไปต่อครับกระเป๋าโอเคเปิดไปสามครั้งแล้วเนาะโอเคเปิดสี่ครั้งแล้วบางอย่างพี่ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าพี่ก็เพิ่งมาเล่นใหม่เหมือนกันนะครับระเบิดฟักทองโอเคนี่ครับห้าครั้งก็ได้แล้วเนาะโอเคครับจบแล้วนะครับพี่ก็ได้คันตนะมาแหละง่ายๆแค่นี้เองพี่ว่ามันคุ้มสุดๆนะครับใครที่กำลังคิดว่าคุ้มไหมพี่ว่ามันคุ้มนะ โอเคครับไปต่อกับกิจกรรมอื่นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับโอเคครับกิจกรรมโกลัคกี้รอยัลนะครับที่ใช้บัตรพี่ยังไม่เคยเปิดเลยนะครับวันนี้พี่จะมาเปิดให้ดูว่าพี่จะเสียไปเท่าไหร่นะครับกับบัตรฟรีพี่มีบัตรฟรีอยู่สองร้อยหกสิบหกนะครับไปเปิดดูเลยดีกว่าว่าต้องหมดไปเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับหมุนไปเลยครับสิบครั้ง สบายสบายครับบัตรเยอะ ต่อเลยยาวๆ โอเค สิบ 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 สิบใบก็ยังไม่ได้นะไปต่อครับเป็นยี่สิบใบละ ดูดิจะหมดสักกี่ใบ โอเคไปต่อครับยาวๆไปครับน้องๆ ไปต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆครับใบที่สามสิบครับ ไป ดู เหมือนเดิม ซึ่งของอย่างเงี้ยแหละเหมือนของถูกอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวขอเปิดรับกล่องก่อน ไปต่อครับ ไปต่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะสามสิบแล้วมั้ง ครั้งที่สามสิบนะ เหมือนเดิม โฮโจด้วย ไปต่อครับ ของฟรี ของฟรีมักจะเสียเยอะแหละ เพราะมันให้ฟรีไงเราก็ต้องเสียเยอะหน่อย ของบางอย่างเรามีไปแล้วอะครับเปิดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะเปิดไป เหมือนเดิมครับ ไปต่อ หกสิบใบแล้วมั้ง เหมือนเดิมเจ็ดสิบใบแล้วมั้ง ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เหมือนเดิม นั่นไง มีหมดทุกอย่างครับแค่อยากได้ชุดแค่นั้นแหละเหมือนเดิมครับดูดิ ดูดิ ดูดิ ร้อยสามสิบแล้วอะคิดเอาแล้วกันครับน้องๆ บัตรถูกอย่างนี้แหละบัตรฟรี ถ้าเปิดหมดแล้วไม่ได้อะไรเลยนี่ก็เกินไปแล้วเนาะ ดูดิครับ เอามันเลยอะ เอามันอะ โอ้โห หมดไปประมาณร้อยเจ็ดสิบใบอะครับคิดเอา มันจะเกินไปแล้ว หมดไปทั้งหมดอีกร้อยเจ็ดสิบใบครับโอเคครับสำหรับกิจกรรมสามกิจกรรมนี้พี่ก็มาเปิดให้ดูเล่นๆให้น้องๆได้รับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปพี่ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดถูกใจ Subscribe อะไรให้ทุกอย่างเลยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Monster Gaming House ของพี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับรักทุกคนนะ